อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Night Crows กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ damage พื้นฐานนะครับผมหรือนะครับตัว damage ที่อยู่ทางซ้ายล่างของหน้าจอเรานี่แหละนะครับผมเนี่ยตรงนี้เลยนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบสามที่ผมมีเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหเขามีกันสองร้อยกว่านะครับสองร้อยนะครับสามร้อย เขามีกันได้ยังไงนะครับมันมาจากตรงส่วนไหนบ้างนะครับยังไงวันนี้ผมก็จะมาอธิบายไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับว่ามันเพิ่มเยอะๆเนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหนบ้างนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันแบบของพื้นฐานก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะเป็นมือใหม่ด้วยนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะ อันแรกนะครับเรากดมาดูที่ของสวมใส่ก่อนเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับผมพวก damage พื้นฐานเนี่ยนะครับจะอยู่ในพวกของพวกอาวุธพวกนี้แหละเช่นอันนี้เห็นไหมครับที่อาวุธเนี่ยเห็นไหมครับมี damage พื้นฐานสิบใช่ไหมครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ถ้าเราจะดู op เนี่ยนะครับเราลองกดดูที่ op ครับเห็นปะใน op เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีนะครับ skill damage พื้นฐานเห็นปะเออแต่ว่ามันก็อยู่กับว่าบางคนอาจจะรีหา op ตรงนั้นน่ะแค่ไหน นะครับผมอ่ะต่อไปครับ พอไปเจอที่ดาบแล้วทีนี้เรามาดูที่ส่วนอื่นต่อ ที่ตรงนี้เนี่ยก็มีนะครับแต่ว่าอาวุธรองเนี่ยถ้าเป็นของอาชีพนักดาบนะครับอันนี้ผมอธิบายในอาชีพนักดาบนะถ้าเป็นอาชีพนักดาบเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่อาวุธรองอาวุธรองขั้นสองนะครับผมต้องเป็นขั้นสองเลยนะเอาง่ายๆว่าระหว่างของ tier หนึ่งกับ tier สองก่อนแล้วผมสอนวิธีดูการของ tier หนึ่ง tier สองก่อน ดูนะครับง่ายๆเลยว่าเนี่ยพวกเนี่ยพวกราคาพวกเนี้ยเนี่ยพวกราคาหลักพันทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับพวกพันต้นๆ สองพัน สามพัน สี่พันเนี่ยจะเป็นของ tier หนึ่งอย่างกางเกงเนี่ยนะครับเห็นไหมกางเกง tier สองอันนี้กางเกง tier หนึ่งเห็นไหมครับกางเกง tier สองก็เป็นแบบนี้กางเกง tier สองเนี่ยก็จะมีให้เลือกให้เลือกหลายแบบนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณจะไปซื้อพวกของ tier สองพวกนี้ในราคาอะไรในราคาไหนนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ขั้นสองนะครับเรากดที่สร้างขึ้นมาครับนี่ ตรงนี้ครับนี่ อ่ะตรงนี้ครับปลอกแขนเห็นไหมพอมาที่ปลอกแขนปุ๊บเนี่ยพอเป็นของคลาสสองเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะมันจะมี damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นดังนั้นหมายความว่าที่หลายคนไปดูเนี่ยว่าทำไมเขาถึงมี damage พื้นฐานที่เยอะกันเหลือเกินเนี่ยดังนั้นน่ะคุณต้องไปดูด้วยว่าของที่คุณใส่มันเป็น tier หนึ่งหรือเป็น tier สองถ้าเกิดว่าเป็นของ tier สองเนี่ยดูนะครับอย่างอันนี้บวกเจ็ดใช่ไหมผมลองตีบวกดูนะครับตึ๊ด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 อันนี้เห็นไหมครับถ้าตีบวกเจ็ดเนี่ยนะครับก็จะได้ damage พื้นฐานเนี่ยอยู่ที่เจ็ดเห็นไหมความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดบวก สี่นะครับผมเป็นเท่าไหร่นะครับผมเป็นยี่สิบห้ามากกว่าเดิมเนี่ยอยู่ห้าเห็นไหมครับ แล้วก็ต้านทานนะครับผมต้านทานตัวแข็งเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอันนี้ก็คือหมายความว่าถ้าเราเทียบกันที่บวกเจ็ดกับบวกเจ็ดนะระหว่างของ tier หนึ่งกับ tier สองนะครับดังนั้นคุณจะต้องไปดูว่าของ tier สองเนี่ยว่ามีชิ้นไหนเนี่ยที่มันบวก damage พื้นฐานบ้างนะครับผมมันไม่ได้มีแค่อาวุธหลักอาวุธรองนะอ่ามันมีในส่วนของเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นถุงมือก็มีนะ เออถุงมือเนี่ยลองดูนะมือนี้อย่างเช่นถุงมือนี้ เห็นป่ะถุงมือนี้ก็มี damage พื้นฐานดังนั้น เราจะไม่ได้กำหนดว่าบางคนนะเข้าใจผิดว่ามันจะมี damage พื้นฐานน่ะแค่ในส่วนของอาวุธหลักอาวุธรองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในพวกชุดอุปกรณ์ด้วยนะครับผมดังนั้นนะครับก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณใส่พวกอุปกรณ์ชุดนะครับผมหรือว่าอะไรพวกนี้ที่เป็นเครื่องโจมตีหรือเครื่องป้องกันอ่ะที่มันเป็นของ tier สองอ่ะเดี๋ยวคุณก็จะมีพลังพื้นฐานมากขึ้นไปเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูต่อนะครับผม damage พื้นฐานมันก็มีอยู่ในพวกสร้อย สร้อยคอแหวนพวกนี้เหมือนกันนะครับผมมันมีอยู่นะครับผมอ่ามันมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ option นะครับก็ บางชิ้นก็จะมี op ที่เป็นอ่า damage พื้นฐานด้วยเดี๋ยวเรามาลองดูว่าแหวนเนี่ยเอ้ยสร้อยคอเนี่ยมีหรือเปล่านะ เราอยากรู้ยังไงอ่ะว่ามันมีไม่มีอ่ะนะครับเราก็กดดูได้เห็นไหมครับเนี่ยมันมีอยู่นะครับ damage พื้นฐาน นะครับเออก็คือคุณสามารถกดดูได้เลยนะครับว่ามีส่วนไหนที่มันบวก damage พื้นฐานบ้างอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับผมขั้นต้นที่เอาจริงๆว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับวิธีกดดู op เนี่ยเราก็ทำกันเป็นแล้ววิธีดูบวกก็เป็นแล้วใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้มันจะมีอีกตรงนึงครับก็คือตรงที่มันเขียนว่าพลังเวทนี่แหละนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่ เพิ่มเยอะอีกจุดหนึ่งนะครับต้องใช้คำว่าเป็นจุดที่เพิ่ม damage พื้นฐานให้คุณเนี่ยเยอะนะครับพอสมควรเลยดูนะครับตรงนี้มีสามเห็นไหมเออตรงนี้มีสามนะจริงๆเนี่ยใน option อ่ะมันก็มีอีกนะเราลองกดดูนะครับกดตัว i ดูเห็นไหมครับตรงนี้ไม่มี damage พื้นฐานนะต่อไปอันที่สองครับ damage ทักษะป้องกัน critical ไม่มีนะครับ ต่อมาครับอันที่สามครับมีพละกำลังนะครับ damage อาวุธเห็นไหม critical ต่อมาครับอันที่สี่ครับพลัง เห็นไหม damage ทักษะปึ๊บปึ๊บปึ๊บป้องกันตรงนี้ก็ยังไม่มีนะเดี๋ยวดูนะครับพอมาถึงอันนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับอ่าอันนี้อันนี้อันนี้นี้ผมพูดผิดครับนี่อันนี้อันที่สี่เห็นไหมมี damage พื้นฐานอยู่ใน op ที่สี่ถ้าเกิดว่าคุณกดได้คุณก็ได้ damage พื้นฐานเพิ่มมาอีกสามใช่ไหม ทีนี้เราก็มาดูอันนี้ครับอันนี้เนี่ยมีหรือเปล่านะครับผม damage พื้นที่ไม่ใช่นะครับ damage พื้นที่นี่ไม่ใช่นะ เออ อันรองสุดท้ายไม่มีแต่ว่าสิ่งที่ดีเนี่ยพวก damage สองเท่า แล้วก็พวก damage critical พวกนี้ดีแม่นยำนะครับผมนี่ไง damage พื้นฐาน หนึ่งถึงห้า อันที่สองครับ แต่ของผมเนี่ยมันไม่หนักทาง พี วี พี นะครับก็คือเป็น ลด damage พี วี พี ก็คือเวลาสู้กับคนแล้วก็ตีคนแรงขึ้นนะครับอ่า แล้วก็ op สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรดีสักเท่าไหร่นะครับต่อมาครับอันสุดท้ายครับเห็นไหมอันสุดท้ายเนี่ยผมมีเห็นป่ะแม่นยำเห็นป่ะแม่นยำระยะใกล้สองแล้วก็มี damage พื้นฐานสิบสองนะครับแล้วก็อัตราการลด cooldown อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือจุดที่เพิ่ม damage พื้นฐานเยอะนะครับแล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งครับนี่ในกิลครับ เห็นตรงนี้ไหมครับปึกหมาป่าแดงเนี่ยนะครับตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมอ่ะเพิ่งย้ายกิลมานะครับพอผมย้ายกิลมาเนี่ยนะครับตรงระดับตรงนี้คุณเห็นระดับตรงนี้ไหม ระดับตรงนี้เรายังไม่ได้อยู่ที่ขั้นห้านะครับผมรู้สึกว่าถ้ามันจะขึ้นขั้นห้าเนี่ยมันจะต้องใช้แต้มประมาณ แปดพัน มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออน่าใช้แต้มประมาณ แปดพัน ครับ ดังนั้นพอคุณขึ้นถึงระดับห้าเนี่ยนะครับคุณจะได้บันทึกหมาป่าแดงตรงเอฟเฟกต์กู้คืนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังได้ไม่ครบนะครับผมก็เลยใช้ได้ทั้งหมดคือแค่นี้นะครับแต่ว่ามันจะมี damage พื้นฐานอยู่ ตรงนี้เห็นไหมครับสองตรงนี้สามครับเห็นไหมเป็นห้านะครับที่ของกิลเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่ระดับห้านะครับก็คือหมายความว่าดูตรงนี้ครับ การช่วยเหลือทั้งหมดของคุณตรงนี้จะต้องขึ้นอยู่ในระดับห้าเมื่อครบระดับห้าปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ damage พื้นฐานเพิ่มมาอีกห้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่กิลของคุณเนี่ยอัพบันทึกประจนภัยของ การปาเนี่ยนะครับผมกัสปาตัวนี้นะครับผม เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอัพเต็มร้อยเนี่ยจะได้ damage พื้นฐานอีกสี่ซึ่งข้างในนั้นห้าตรงนี้อีกสี่ก็ต้องเป็นเก้าถูกไหมครับ ดังนั้นก็ตรงเนี้ยนะครับในกิลเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำระดับห้าแล้วก็บันทึกอันแรกของคุณเนี่ยนะครับที่เป็นหมึกฝนน่ะถ้าเกิดว่ามันเต็มบทที่สามแล้วเนี่ย คุณจะได้ damage พื้นฐานทั้งหมดเก้านะครับผมจากกิลนะครับแต่ว่ามันจะมีตรงที่อัพ skill อีกครับนี่ตรงคุณสมบัติกิลตรงนี้นะครับตรงนี้นี่นี่อันที่สองครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีพวกความแม่นยำป้องกันเห็นไหมต้านทาน เนี่ยลด damage ลดทักษะเห็นไหม damage สองเท่าลด damage เห็นไหม damage ทักษะ critical damage พื้นฐานเห็นไหม ตรงนี้เนี่ยได้ damage พื้นฐานหกนะครับได้ damage พื้นฐานเก้า สิบสอง สิบห้าจากกิลเนี่ยผมบอกเลยว่ามันได้ damage พื้นฐานเยอะมากๆนะครับผม ดังนั้น สิ่งที่คุณไม่ควรพลาดเลยหนึ่งก็คือกิลนะครับ คุณจะต้องมีกิลเนี่ยคืออย่างแรกเลย อย่างที่สองคือคุณจะต้องอัพพลังเวทเนี้ยนะครับให้ได้นะครับเนี่ยในช่วงของอันสุดท้ายนะครับ กับอันตรงนี้นะนะครับผม ระหว่างขั้นที่สี่กับขั้นที่หกเนี่ยนะครับ คุณต้องพยายามกดให้ได้ damage พื้นฐาน แล้วจะมีอีกที่หนึ่งครับผมที่ทำให้คุณได้เยอะ ก็คือที่สัตว์นะครับผมอย่างเช่นผมตอนนี้ผมมีสัตว์ทองตัวนี้อยู่นะครับ มันได้ damage พื้นฐาน สิบเจ็ด นะครับผม มันก็เลยทำให้เรามี damage พื้นฐานที่เยอะนะครับผม นี่ขนาดว่าผมยังไม่ได้ใส่ของ tier สองเยอะนะ ถ้าเกิดว่าผมใส่ tier ของเอ่อของ tier สองทั้งตัวเนี่ยนะครับ พวก damage พื้นฐานมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกประดับหน้าสองเนี่ย พวกประดับเนี่ยดีๆงั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยหู พวกอะไรพวกนี้นะครับผม มันจะเพิ่มในส่วนของ damage พื้นฐานเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังมีสัตว์ทองตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้เล่นเป็นสัตว์สีม่วงตัวนี้ครับ นี่เลยครับ หมาป่าเห็นไหมครับ หมาป่าหนามนะครับผมแห่งเกียรติยศนะครับผม epic ตัวนี้ก็จะบวก damage พื้นฐาน สิบสาม นะครับผมนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่บวกเยอะมากๆนะครับ แต่เยอะที่สุดเนี่ยคือกิลครับกิลเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นที่ที่เพิ่ม status ให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณหนีไม่พ้นจริงๆแล้วมันจำเป็นต้องอยู่กิลนะครับ ใครที่เล่นแบบไม่มีกิลเนี่ยจำไว้ว่าคุณต้องมีครับ เพราะว่า stat หลักๆเนี่ยหรือว่าความเก่งกาจของคุณเนี่ยมันอยู่ในกิลจริงๆนะครับ เพราะกิลเนี่ยมันให้ stat ในตัวคุณเนี่ยเยอะมาก มันทำให้คุณเก่งขึ้นเยอะมากนะครับทำให้คุณแบบว่าสู้มอนได้ดีขึ้นโอ้โหหลายๆอย่างคุณอ่ะคุณแบบอัปเกรดทุกอย่างนะครับ ดังนั้นก็ลองเอาไปผนวกใช้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับ ผมที่ผมบอกไว้นะครับ หมาป่าหนามแห่งเกียรติยศเนี่ยนะครับผม epic ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่ม damage พื้นฐานนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยนะครับ เอาจริงๆแล้วนะครับ บอกเลยว่า skin อาวุธควรจะเปิดที่หลังนะครับ สิ่งที่คุณควรจะเปิดก่อนคือ skin สัตว์นะครับผมนะครับ ในส่วนของอาวุธเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อยเปิดที่หลัง แต่ถามว่าอาวุธที่มันบวก damage พื้นฐานมีหรือเปล่านะครับอ่ะเรามาลองดูนะครับผมเห็นปะมันจะเป็นแค่ damage ระยะใกล้แม่นระยะใกล้ critical critical damage พวกนี้นะครับเห็นปะที่เหลือๆก็เหมือนกันหมด น่าจะเพิ่มแค่ข้างล่างนะครับ เห็นปะเป็น damage เพิ่มเติม damage ทักษะนะครับ damage อาวุธนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีในส่วนของ damage ทักษะนะครับผมที่เป็น damage ทักษะตรงๆนะเออประมาณนั้น ก็ที่ของอาวุธไม่มีนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งครับที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คือในสมุดครับนะเรามาดูในสมุดผมว่าผมมี damage พื้นฐานเท่าไหร่ ผมฝังสมุด damage พื้นฐานไปทั้งหมดคือสิบหกครับ นี่เห็นไหมครับ damage พื้นฐานเนี่ยที่ผมฝังในสมุดคือสิบหกครับ ความแม่นยำผมฝังไปยี่สิบสามครับอ่าความแม่นยำ พี วี อี ผมก็ฝังไปยี่สิบสามครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่เลย นี่คือ stat หลักแล้วกันผมลองเลื่อนให้ดูแล้วกันเพราะว่ามีหลายคนให้ผมเปิดให้ดูนะครับลด damage อยู่ที่สิบสองนะครับ ตามนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมอ่าตามนี้ครับ นี่คือสมุดของผมที่ผมทำไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จุดที่มันเพิ่มเยอะๆอ่ะผมก็ได้แนะนำเอาไว้แล้วว่า ตรงจุดนั้นนะครับผม แล้วก็รายละเอียดเชิงลึกเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะบีฟหรือ buff อ่ะนะครับ นี่ไงนะครับ คุณสามารถกดพวกอาหารพวกนี้ได้นะครับ เนี่ยเพิ่ม damage พื้นฐานเห็นไหมครับสามนะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกแม่นกับพลังป้องป้องกันนะครับ แล้วอันนี้จะเป็น speed นะครับ กับ cooldown skill นะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยก็เป็นความแม่นยำใกล้นะครับ แล้วก็เป็น damage ระยะใกล้นะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกอาหารนะครับ ก็ลองใช้ดูได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวก option คุณก็อย่าลืมครับ คุณสามารถ option ได้นะครับ ในพวกประดับพวกนี้คุณก็เลือก บางคนก็เลือกที่จะใช้เป็น damage พื้นฐาน บางคนก็เลือกที่จะใช้เป็นความแม่นยำ อันนี้คุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะเอาอะไรนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวละครผมก็นะตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ โจมตีเนี่ยจะอยู่ที่เนี่ยหนึ่งแปดสามนะครับผม แล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่สองแปดห้า แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ full buff นะครับ เออไม่ได้ full buff แล้วก็ความแม่นเนี่ยอยู่ที่สามศูนย์สามนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ full buff นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ damage พื้นฐานที่หลายๆคนข้องใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากตรงไหนนะครับ ยังไงผมก็อธิบายไว้ให้ในคลิปนี้แล้ว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ NgorCH Channel ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม จุ๊บจุ๊บ